สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกดก็จะมาฝากในเรื่องการออกกำลังกายนะคะ ช่วงโควิดกำลังระบาดอย่างนี้ ก็ขอให้พวกเราดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ วันนี้พี่เกดก็ไปวิ่งนะคะที่หน้าบ้านไปวิ่งมาครึ่งชั่วโมง แล้วมา bodyweight อีกชั่วโมงครึ่งนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆค่ะวันนี้ออกตั้งแต่6โมงจนตอนนี้8โมงกว่าแล้วค่ะ อยากจะฝากให้ว่าพวกเราช่วงโควิดระบาดอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกเราต้องดูแลที่ดีที่สุดก่อนที่ไปพึ่งวัคซีนต่างๆ คือต้องดูแลตัวเราเองก่อนนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่างสม่ำเสมอนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ ให้ร่างกายตัวเองแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรงดีแล้ว แล้วก็แต่ก็อย่าลืมนะคะ ต้องมาวางแผนในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ประกันสุขภาพก็จำเป็นนะคะเผื่อผิดพลาดขึ้นมา ต้องเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาอย่างน้อย เราก็มี ประกันสุขภาพรองรับให้กับตัวเราเองนะคะ หรือคนในครอบครัวนะคะ ยิ่งว่าภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้หาเงินก็ยากลำบากด้วยนะคะ เงินที่เก็บหอมรอมริบมานะคะ จะได้ไม่ไปสูญเสียเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล จนหมดเนื้อหมดตัวได้นะคะ บางคนเงินอุตส่าห์เก็บมานะคะ ต้องมาหมดกับการค่ารักษาพยาบาล เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพเราให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็มาวางแผนเรื่องประกันสุขภาพให้มัน cover นะคะ ทั้งเรื่องประกัน สุขภาพประกันคุ้มครองโรคแรงค่าชดเชยต่างๆนะคะ เราก็ต้องมีให้ cover แต่จะซื้อได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องอยู่ที่งบการเงินของเรานะคะ ว่ามีงบมากน้อยแค่ไหนที่จะซื้อประกันสุขภาพนะคะ ถ้าเราอยากได้ไลฟ์สไตล์ที่ดีๆ อยากอยู่ห้องเดียวอะไรเงี้ย มันก็ต้อง up เรื่องค่าห้องด้วยนะคะ ซึ่งค่าห้องหรือว่าสวัสดิการดีๆ มันก็บวกมาด้วยกับงบประมาณที่มีด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดงบเรามีน้อยบวกกับประกันสังคมที่เรามีอยู่อ่ะมันขนาดไหนนะคะ ก็สามารถจัดสรรได้หมดนะคะ อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหนแบบนี้คือต้องปรึกษากับที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะคะ อย่างทีมงานของเรานะคะว่า แบบไหนที่จะเหมาะกับงบของท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ วางแผนสุขภาพตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็มาวางแผนเรื่องประกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยปลอดโรคนะคะ